vivo X สองร้อย FE นะครับ อาจเปิดตัวทั่วโลก สามสิบ มิถุนายนนี้ พร้อมหลุดสเปคดีไซน์ สี สเปค และราคาที่คาดการณ์ครับ โดยหน้าจอเนี่ยจะให้เป็น AMOLED หกจุดสามหนึ่ง นิ้ว อัตรา refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ครับ ตัวนี้รองรับสีแบบ สิบ บิตด้วย ความสว่างสูงสุด ห้าพัน นิตเลย จะมาพร้อมกับกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ มี โอ ไอ เอส กันสั่นด้วย เลนส์ที่สองเป็น Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล เลนส์ที่สามเป็นเลนส์ telephoto นะครับ telephoto ห้าสิบ ล้านพิกเซล ซูม optical ได้ สาม เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ที่ระยะโฟกัส เจ็ดสิบ มม แถมยังให้ โอ ไอ เอส กันสั่นมาด้วย สำหรับแบตเตอรี่ตัวนี้ให้มา หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เลยนะครับ แล้วก็รองรับชาร์จเร็ว เก้าสิบ วัตต์ ระบบสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอนะครับ กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกแปด ทับหกเก้า เลย ในส่วนของการเปิดตัวเรื่องราคานะครับ เห็นว่าอินเดียเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือประมาณเงินไทยก็ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท โดยจะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ในช่วงเปิดตัวเนี่ยเห็นว่าลดราคาด้วย ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับ ถึงแม้ว่าสมาร์ทโฟน vivo รุ่นนี้นะครับ ยังไม่มีข้อมูลอย่างเป็นทางการ แต่ถ้าอ้างอิงตามข่าวหลุดข่าวลือที่เขาหลุดมานะครับ ก็ถือว่าช่วงกลางปีนี้เป็นสเปคที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ สามารถเข้าไปดูข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์นี้นะครับ